มาพี่น้องมื้อนี้ไปเก็บเห็ดมานี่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 ได้มาแล้วเห็ด ผักอีตูพร้อมผักอีตู จากบงกช Channel เพิ่นเอามาฝาก เนี่ย อู้ยสดๆจากสวน เห็ดเห็ดจับเห็ดเก็บมาพอได้แกงนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้งามบ่โอ้ย ดอกอ้อๆเลือกเอาเฉพาะสิ มาแกงนี่นะ เป็นตาแซ่บบ่ สิแกงเห็ดสู่กิน <laughs> สู่เบิงสู่เบิง สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องบ่ว่ากันเด้อมื้อนี้เด้อ อันนี้ดอกบานเพอเวอร์แล้วก็ โอ้ยมื้อนี้ป๊อด พุ่น ขาว เปิ้นเวินอยู่ โอ้ยคักขนาดคักขนาด อันนี้มันเห็ดขาลายพี่น้อง Black and Peace ว่าซั่น ชื่อฝรั่งเพิ่น โอ้ยเอา ผ่าเครื่องนี่เลยพวกแน่พี่น้อง งามว่าซั่น อันนี้ก็ขาลาย ผ่าเครื่องโลด โอ้ยเป็นตาบ่อยากเป็นตาบ่อยากพาพี่น้องมื้อนี้ งามก็ดอก คือ อันแนวปั่นโอ้ย งาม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  นอนก็บ่นั่นดอก ผ่าเครื่องเลย นี่ก็ เอาเลยเอาเป็นดอกโลดเอาเป็นดอกโลดมาพี่น้อง นี่แหล้วเนี่ยเบิ่งเนี่ยอืม โอ้เอาเอาอีแม่เอา <laughs> โอ้ย บ่มีขากันแล่น เป็น อันนี้ก็ขาเครื่องนะจังหน่อย อันตัว นี่ก็ดอกโอ้ยนี่ก็เอา ผ่าเครื่องทั้งดอกนี่แล้วว้า งาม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  นั่นแหละพี่น้องนี่แล้วแล้วเตรียม วัตถุดิบพร้อม เห็ดผักอีตูต้นหอมเอาง่ายๆ เอาสูตรง่ายๆสูตรบ้านฉันเองนี่ละเด้อน้ำต้มกระดูกเป็ด ใส่ก็เอาเห็ดลงเลยพี่น้องน้ำเดือดเรา โอ้ย เอาลงโหลดลงโหลดลงโหลดพี่น้องโอ้ย โอ้ย เอาเป็ดแหก ครับเบิ้งไหปลาแดกโลดบาน ได้เวลาเปิดไหปลาแดกแล้วพี่น้อง เปิดไหปลาแดกโอ้ย ครับ ปลาแดกใส่เข้าไปโลดพี่น้องโอ้ย พอแล้วล่ะน้ำปลาก็บ่ใส่ดอก นวดแล้วล่ะ ซ่อน เดี๋ยวนี่ก็เอาอยู่พี่น้องโอ้ย ปลาแดกใส่ไปแล้วหอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยบานเนีย ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว ให้อีตูใส่เข้าไปต้นหอมใส่เข้าไป โอ้ย เสียเอาซ้ำได้อีก เนี่ยป้า ให้อีตูใส่เข้าไปแล้วโอ้ยหอม เก้าบาทสิบบาทมาเด้อมาเด้อพี่น้อง โอ้ ยี่มาบ้านพี่น้องแล้ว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 มามามากินแกงเห็ดน้ำกัน มึงเนี่ย โอ้ย โอ้ยซีมน้ำมันก่อนนะซีมซีมก่อน คำแรกแห้งมันซีมน้ำก่อน โอ้ยแซ่บแล้วแซ่บแล้ว อืมมาคักมาแหน่แท้ อืม หวานจั่วจ้ะพี่น้อง มาเสร็จแล้วว่าจะเอา ตอนใหญ่ๆงามๆสู่เบิง อืม เป็นดอกเลย โอ้ยสีห่อนทั้งในตายแล้วเด้อ โอ้ยเอาไว้ที่หลังเอาที่หลังตัวนี้ เดี๋ยวมันสิห่อน มันสิลวกลิ้นลูกลิ้งเลยเนาะ เนาะพี่น้อง อืม นั่นแหละพี่น้อง แกงสู้เบิ้งแล้วก็กิน สู้เบิ้งที่ซ้ำนี่ล่ะก็สิบ่ได้ยาวโพด เก็บเนาะ โอ้ย อืม อ่ะ ฮ้อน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  อืม ขอบคุณสุขคนสุขุสุขคนเด้อที่มาให้กำลังใจ เป็นกำลังใจกันตลอดไปเนาะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ กด Subscribe แน่ก็ดี ขอบคุณนะนะกดกดปุ่มขอบคุณน่ะล่ะพี่น้อง ห้าบาทสิบบาทก็เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องโอ้ยดีใจหลายกันได้ เนาะพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนเด้อ